คืนบ่เนาะเนาะ จมให้เจ้าข่อยเลยว่าแยกปากเปียกเลย เป็นไดบัดนี้ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งยอดของการเปลี่ยนถังน้ำมันนะครับเป็นโตโยต้ารุ่นเก่าสมัยแต่เก่าๆนะครับว่ามีหยังเนี่ย ก็ได้ไปเฮ็ดมาเมื่อวานนี่แหละครับเพราะว่าอันมันหัวเนาะนั่งเถียงไปกันไปกับเมียเด้อเดี๋ยวนี้ว่าโอ้ยเจ้าสิเฮ็ดเฮ็ดหยังว่าซั่นว่าเออ โอ้ยคันบ่เฮ็ดตอนนี้มันก็แฮ่งสิไปนานแล้วเนาะเติมน้ำมันมาเท่าใดก็บ่เหลือพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นก็เขียนใบเสร็จให้เอานี่มาเบิ่งเด้อครับบัดนี้ เดี๋ยวจักหน่อยสิพาย่างไปเบิ่งอยู่รถเด้อครับว่าโตโยต้ารุ่นนี้มันเป็นจังใดเนาะครับแล้วก็ถังน้ำมันเป็นจังใด เอา อันนี้ก็คือถังน้ำมันนะครับนี่นี่เปลี่ยนถังใหม่ๆเลยนี่ สามพันห้าร้อย บาทนี่ครับแล้วก็สี่ร้อยบาทนี่คือหยังคือค่าแรงเด้อครับท่านผู้ใดมีปัญหาตัวนี้อยู่ก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะต้องทำใจนะครับเพราะว่าอ่ามันมันจะรั่วบริเวณรอยตะเข็บ นะครับมันจะซึมออกเขาเติมน้ำมันไปเท่าใดมันมันก็สิเบิดเร็วกว่านะสังเกตได้ไงเวลาเขาจอดเบิ่งเนาะครับ เขาจอดไว้เนี่ยมันสิย่อยติ้งติ้งติ้งลงดอกเอา นี่บัดนี้ สิพาไปเบิ่งอันรถเด้อครับบัดนี้ว่ามันอยู่หม่องใดมันเป็นจังใดเมียจมว่าซั่นน่ะอื้อ เอาเอานี่ไปน้ำเดี๋ยวไปเก็บไว้รถนะครับนี่อีกใบหนึ่ง หลายอย่างหดครับนี่แหละรถใหญ่กันฮะมันได้เปลี่ยนเนี่ยมันซ่อมหนักครับเนาะถ้าแม่นไอ้ผู้ใดที่ว่าดูแลรถรักษาดีๆเด้อพี่น้องเด้อก็ เอ่อขอแนะนำนะครับว่าพยายามรักษาให้ ให้ดีๆเนาะให้ล้างให้อีหยังเนี่ยเพราะว่า ถ้าเกิดเรารักษาบ่ดีเนาะ มันก็ถ้าเกิดมีน้ำมีหยังเข้าไป นะแบบว่าไปลุยน้ำท่วมน้ำหยังมานี่เฮาก็บ่ฮู้จัก เอาออกบ่ฮู้จักวิธีเฮ็ดให้มันแห้งนะครับหรือว่า คือบางคนมักง่ายนะบางคนก็จอดตากแดดคักอยากมันแห้งคักโพดอันนั้น <laughs> เนาะที่แน่ๆนี่ต้องฮู้จักบำรุงรักษาครับเช็คน้ำมันเครื่องนะหนึ่งเช็คน้ำมันเครื่องสองเช็คหม้อน้ำนะครับนะ เช็คยังอีกเช็คอีกหลายๆอย่างอยู่ครับเช็คหม่องปัดน้ำฝนเช็คแอร์เช็คน้ำมันเกียร์อีหยังหลายอย่างเอ้าบาดนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่ง เนาะว่ามันอยู่หม่องใดแล้วพี่น้องสิได้ฮู้นะครับ เมียจมกับสร้างหัวเพิ่นเถาะจมคักจมแน่เนาะ เอาพาไปเบิ่งเด้อพี่น้อง อู้รถจอดอยู่พุ่น โอ้ฮ้อนหลายเด้พี่น้องมื้อนี้ นี่ก็อ้วกคือกันเด้เนี่ยครับรถมันบ่แม่นมอเตอร์ไซค์เนาะรถใหญ่ซ่อมมาแต่ละเที่ยนี่ เนาะนี่จอดอยู่พี่ครับ ยังบ่ทันได้บอกรุ่นนะครับบอกแค่ว่าเป็นโตโยต้าซื่อเนาะโตโยต้าโตเก่าแต่ว่าของเพิ่นนี่แข็งแรงอีหลีเด้นี่เบิ่ง เนี่ยเดี๋ยวสิให้เบิ่งหม้องนี้ก่อนเนาะอืมระวังไว้นี่ก่อน นี่ อันนี้เดิมๆเลยครับนี่ สุดยอดครับนี่ ปกติรถธรรมดานะอู้ฮ้อนตัวเขาเอามือวางซื้อกดมันก็สิบุบนะครับอันนี้เป็นโตเมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนาะนี่ เบิ่งนี่ครับ เห็นบ่ครับ อ่าเบิ้งข้างๆด้วยครับอันนี้ เห็นบ่ครับ นี่ยังอยู่ในสภาพที่เดิมๆเลยครับนี่ เนาะ สภาพที่เดิมๆเลยครับนี่ บ่มีหยังดอกไปซื้อต่อเพิ่นมานะอันนี้ครับไปซื้อต่อเพิ่นมา เนาะไปซื้อต่อเพิ่นมาได้ โดนแล้วล่ะแล้วก็ มาเบิ่งน้ำมันเคียงเมื่อวานนี่อยู่นี่เด้อครับเดี๋ยวเอาคอนี่ขอไปเก็บในนี่ก่อนนี่ก็เครื่องเสียงรอบคันเด้อครับเครื่องเสียงรอบคันเด้อนี่ปูนนะครับไล่เด้อผีไปเห็นบ่ โอ้เจ้าไปธรรมดาเด้อพี่น้องนี่เครื่องเสียงรอบคันครับเครื่องเสียงรอบคัน อึ๊บอ่ะเอาเอามาเบิ่งข้างในอย่างน้อย อึ๊บนี่วางไว้นี่กัน เอานี่หม่องเมียนั่งเมื่อวานนี่จมปูดปูดอยู่ นี่เด้อครับอันนี้ก็เป็นระบบเครื่องเสียงเนาะ นี่ครับ ผู้ใดชื่นชอบเรื่องใด นะอันนี้ก็เป็นโตเก้าอีดีนะครับนี่ นี่เห็นป่ะครับเกียร์ความร้อนก็มี วัด นี่ความร้อนนี่ครับนี่น้ำมันเนี่ยใกล้จะเบิดแล้วนี่อันนั้นเป็นแบตเตอรี่ครับ นี่ โอ้คือร้อนแต่ละเดี๋ยวให้เบิ้งเครื่องเสียงก่อนครับโฆษณาเครื่องเสียงก่อนนี่ เป็นคนมาเครื่องเสียงเด้อพี่น้อง อึ๊บเอาเดี๋ยวให้เบิ้งภายในมองนี่นะครับ เอานี่เด้อพี่น้อง อึ๊บ เอาหมวกกันน็อกอหย่างอยู่นี่ เอารถเอารถมอไซค์จอดไปบ้านขี่รถไงมา นี่ครับ นี่ครับอันนี้ปากดอกสิบห้าได้ครับนั่น นี่นี่แล้วก็ โอ้สุดยอดเลยเด้อครับ ไอ้เบิ้งมองนี่เดี๋ยวปากบอยอย่างน้อยเด้ออึ๊บ นี่เติมน้ำมัน ห้าร้อยเพิ่นเห็นน้ำมาขวดหนึ่ง นี่ครับ ชุดเครื่องเสียงครับนี่เห็นไหมครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งอัน หมอน้ำมันเดี๋ยวมาเครื่องเสียงกัน อู้เปิดนี่จะน้ำมันไหวกันได้พี่น้องนี่ ตุ่มตุ่มตุ่มนี่ข้างใต้นี่ครับ power อยู่นี่ครับ เป็นแคปครับ สีสตาร์ทให้ฟังเลยครับ เดี๋ยวหากุญแจก่อน โอเคเขาเวลาเราสิสตาร์ทรถเด้อพี่น้องเขาต้องอย่าลืมว่าเขาต้องเอ่อเกียร์ว่างนะต้องพยายามเบิ่งเกียร์ ให้ไฟเห็น เผาหัวนี่ดับก่อนเด้อครับจังค่อยสตาร์ทครับเขาเปิดไว้ก่อน เดี๋ยวไฟดับลงไปเด้ออันนี้ผู้ใดจะ พี่น้องอยากเล่นรถตัวนี้ อืม อ่า ไปแล้วเด้อครับ เห็นบ่ครับ ได้ยินบ่ครับ ฟังเสียงได้ครับฟังเสียง เห็นบ่ครับ แจ๋ว ฮ้อนจักหน่อย เสียงนิ่มๆเลยครับ เวลาบีบกุญแจก็บีบไปให้สุดนะครับนี่แล้วก็ค่อยถอดออกคันซั้นแบตมันสิเบิด โอ้ เอาลองดู ใจ กูหมวกกันน็อกเอาไว้นี่ก่อนเบิ่งบิลอีเอาไว้โอ้นี่ได้บิลนึงอ่ะ เมียนั่งนี่แหละบิลมาบ่ครบเมื่อวานนี่เฮ็ดสองอย่าง อันนี้บิลที่ว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนาะครับนี่ อายุพัน พันสองร้อยยี่สิบบาทนี่ครับ นะ โอ้ ฮ้อน เอ้า อีหยังน่ะพี่น้องอุ้ย เมียข่อยเฮ็ดทองตกไว้ อุ้ยแม่งบาทนี่เสร็จ อยากจมดีหลายอ่ะเป็นได โอ้ย อู้พี่น้อง <laughs> เออ ไปหาบิลอันนี้มาใส่พี่น้องเบิ่งว่าราคาเท่าใดเท่าใด ได้ทองเสยวะ สงสัยเมียล่ะเฮ็ดไว้เมื่อวานเนี่ยเพิ่นบอกว่าตะขอมันหลุดออกเนาะครับ ตะขอหลุดออกแล้วอื้ออยู่นี่ใครตัวบ่มีผู้ใดขึ้นมานั่งเนาะ โอ้ก็มีคนขึ้นมานั่งคือสิคักวะ โอ้ เอา ที่นี่แน่เนี่ย คืนบ่เนาะเนาะ จมให้เจ้าข่อยเลยว่าอยากปากเปียกเลย <laughs> เอ้ย เป็นไดบัดนี้ข่อยสิไปถามก่อนนะว่าทองหายทองหายอันบัดนี้ อืม ข่อยสิไปถามว่าทองเจ้าอยู่ไสเบิ่งดูสิฮู้โตบ่ อุ้ย หนักบาทนึงบัดนี้นี่ซื้อให้บังใดนั่นครับ ซื้อให้รักษาบ่โกมเอามาถิ่มไอ้ตัวยิบแสดนโอ้ย อ่าเอ้ยเกือบแม่นบ่เห็นเนาะใครดูมันหล่นอยู่บ่บ่ไปหล่นหม่องอื่นน่ะ โอ้ตาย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  โอ้ อ๋อพี่น้อง กันซั่นส่ำนี้แล้วก่อนครับผม ถังน้ำมันก็บ่ทันได้เบิ่งดอกเอาทองไปให้เมียก่อน โอ้ สวัสดีครับ